ท่านสาธารณสุขอำเภอนะครับวันนี้นำโดยท่านชุมพล
นายกเทศมนตรีเมืองน่านเป็นผู้ที่
ทางสาธารณสุขที่เคารพทุกท่านครับ ผมนพรัตน์ ขาวงศ์นายกองค์การบริหารเป็นประธานในงานวันนี้ การรับมอบสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินีและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ให้แก่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านในวันนี้ คณะกรรมการ กระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ประกาศหลักเกณฑ์และขั้นตอนการถ่ายโอน ภารกิจ
นวมินทราชินี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านในวันนี้ ซึ่งการรับมอบภารกิจในครั้งนี้ การแสดงให้เห็นถึงความพร้อมนะครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่จะรับมอบภารกิจในการเข้ามาดูแลพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะภารกิจในด้านสาธารณสุขพื้นฐานซึ่งเป็นภารกิจที่เกี่ยวข้องกับ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะครับขวัญและกำลังใจให้แก่บุคลากร รวมถึงบุคลากรที่ถ่าย
ชี้แจงบทบาทการดำเนินงานเพื่อการส่งเสริม
ส่วนท้องถิ่นนะครับก็เป็นไปตามพระราชบัญญัติแผนและขั้นตอนกระจายอำนาจ ซึ่งระยะแรกนะครับทาง
หะโตสัมมาสัม
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตยามิ
ปานาธิปาตาเวรมณีสิกขานาเวรมณีสิกขาปะทัง
ทา เวระมณีสิกขาปะระมณีสิกขาปะทังสมาธิปะทานิสี มังคะเลอะระ บัลลังเกสิ
ยานังนันติวัตโนเอวังจากกัมมัง ปทักขินังมโนกัมมัง
งานนะครับบันทึกภาพร่วมกันหน้าป้ายนะครับเพื่อเป็นการบันทึกภาพประวัติศาสตร์
จังหวัดท่านนายกองค์การ
เป็นสุดนายกเทศมนตรีเมืองน่าน
แล้วนะครับ
นะครับปลัดปู
มนตรี ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านวรศักดิ์
ลำดับต่อ คุณพิกุลนะครับท่านไหน ลำดับ คุณ นิมนต์พระเดชพระคุณเจ้าได้
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิจริธัมโมมังคลสัมพุทโธปะ จเรพุทธังสัพพะธัมเมสัพพะสัพพะโยนัปปนิตังเอเตนะ สุวัติโหตุยังพุทธ
ครับวันนี้ผมนพรัตน์ ถาวงศ์ซึ่ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านก็ได้มีภารกิจได้รับการถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้งหมด 95 แห่งนะครับ นโยบายนะครับนโยบายในการทำงานนะครับเราก็ คำนึงถึงอันดับแรกเลยนะครับว่าอำนาจหน้าที่ของสาธารณสุขมีอะไรบ้างนะครับ เพราะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยครับ สาธารณสุขโดยเฉพาะรพ.สต.นะครับคือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ยเขาทำงานในระบบปฐมภูมิเป็นขั้นพื้นฐานเบื้องต้นอยู่แล้วแต่ความใกล้ชิดที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านนะครับโดยเฉพาะนักการเมืองท้องถิ่นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอบต.เทศบาลอบจ.นะครับเราก็ไม่หนีไม่พ้นนะครับเรื่องการเป็นอยู่ไม่ว่าเรื่องปากท้องแต่สิ่งที่ต้องเรื่องปากท้องจะดีได้คุณภาพชีวิตในการ ได้รับการรักษาพยาบาลอย่างทั่วถึงนะครับผมคำนึงอยู่เสมอว่าจังหวัดน่านของเรานะครับ จังหวัดน่านของเราเนี่ยใหญ่ในอันดับ 15 ของประเทศนะครับพี่น้องประชาชนที่เคารพครับ แล้วก็ประชากรทั้งหมด 480,000 กระจายไปอยู่ 470,000 เกือบ 480,000 กระจายไปอยู่ทั่ว 15 อำเภอนะครับ ในตรงนี้เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่และก็ดีใจไม่เคยท้อนะครับจะทำหน้าที่ตรงนี้ บริหารนะครับให้มัน balance ที่สุดว่า คุณภาพชีวิตที่จะได้รับเรื่องการรักษาพยาบาลนะครับเรามีบุคลากรนะบุคลากรในส่วนแต่ละฝ่าย ทำหน้าที่ตรงนี้